โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokos
ไปเที่ยวกับเมทัลมาที่ต่างประเทศอะไรอย่างงี้ครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
อ๋อ อ๋อ จริงๆเราไปงานนะครับที่สิงคโปร์ครับเป็นงานเปิดตัวของยี่ห้อBurberry
อืม อืม
ครับเขาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่แล้วก็เขาก็เชิญทางโดมเนี่ยครับไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปด้วยกัน
อืม อืม แบบว่าเพื่อนๆศิลปินไปด้วยไหมครับหรือว่ามีเมทัลไปคนเดียวด้วยอืม
มีทีมงานครับมีทีมงาน Vogue ที่เมืองไทยครับแล้วก็มีทีมงานBurberry
อืม
เมืองไทยใช่ครับ
อืม นอกจากทำงานแล้วได้มีแบบว่า plan ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้กัน 2ต่อ 2ไหมครับ
ไม่มีเลยพี่ไปวันเดียวเลยครับไปวันเดียวไปบินไปถึงปุ๊บแล้วก็
อืม
fitting เพราะเขาเอาชุดมาให้ใส่ชุด Burberry อะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปร่วมงานเดินพรมแดงดูการประกวดอะไรของเขาอะครับเสร็จแล้วก็อีกวันก็บินกลับครับ
เออ อืม
อันนี้เป็นงานคู่หรือเปล่าคะกับเมทัล
จริงๆก็เชิญไปคู่กันอะไรเงี้ยเขามาอยากเอาใครติดตามไปด้วยก็เลยแบบชวนไปด้วยกัน
<chuckles> เออ <chuckles>
แล้วค่าตัวล่ะคะแพงไหมคะรับคู่อย่างนี้
ครับ โอ้ยไม่แพงเลยพี่ไม่แพงไป
รับงานคู่บินไกลเมืองนอก
<laughs> ไม่เลยครับไม่แพงเลยครับอยากไปครับเป็นงานที่ดีแล้วก็เขาเชิญแต่ละประเทศไปอย่างอินโดนีเซียเขาจะเชิญชื่อโจนะครับโจก็เล่นแบบFast
อืม อืม
and Furious นะครับภาค4อะไรเงี้ยก็จะเชิญคนที่แบบเหมือนแบบทุกคนรู้จักอะไรเงี้ยครับในเอเชีย
อืม อืมทางตัวเม
เห็นมีใส่เสื้อคู่กันเดิน
เออสีแดงสีแดง
<laughs> ครับนัดๆกันนิดนึง
อ๋อแสดงว่านัดกันไว้แล้วใช่ไหมครับว่าจะใส่เสื้อแบบนี้อะไรงี้
ครับ ก็ถามๆกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
<chuckles> น้องเมทัลตื่นเต้นไหมครับ
สนุกสนุก
เขาตื่นเต้น
เขาก็ตื่นเต้นคือเขาชอบแบรนด์นี้มากครับแล้วแบบพอไปเขาก็ว้าวมากอะไรเงี้ยเพราะมันมีแบบนางแบบที่เขาเคยเห็นใน
อืม
magazine อะไรเงี้ยที่
อืม
เดินแบบให้แบรนด์นี้บ่อยๆอะก็ไปอยู่ในงานด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ happy ครับ
อืม อืม พี่โดมครับขออนุญาตถามพอดีว่าเหมือนประมาณว่ามันมีรูปพี่โดมขึ้นคู่กับเมทัล
ครับผม ครับ ครับ
คนก็เลยเหมือนตีความว่าเราขึ้นรูปเย้ยกับอดีตคนเคยรักอย่างกัจจังอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็ขึ้นรูปคู่กับแฟนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาขึ้นเหมือนจับ
อืมเหมือนขึ้นบัฟกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ผมว่าอย่าจับเรื่องนี้มาโยงกันเลยครับมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยครับทุกอย่างมันก็จบไปตั้งนานแล้วอะครับ
อืม อืม
ผมไม่เคย <chuckles> มองว่ามันต้องมาบัฟหรืออะไรไม่เคย
เออ
ไม่ได้ติดตามอะไรทางนั้นด้วยครับ
อืม
ผมก็ใช้ชีวิตของผมทำงานของผมแล้วก็อัปรูปตามเหมือนคนปกติทั่วไปอัปกันครับครับ
อืม
ยังการมีการ follow กันอยู่ไหมคะ
ไม่ได้ follow กันแล้วครับ
อืมก็ยืนยันว่าเราสองคนแบบว่าขึ้นรูปด้วยความแบบเฉยๆแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยตามปกติของเรา
โอ้ยืนยันแน่นอนครับคือมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยอะครับที่จะต้องมาขึ้นรูปมันตลกอะครับผมว่า
เออ สำหรับเราซีเรียสไหมครับที่อยู่ดีๆก็แบบว่าเลิกรากันไปตั้งนานแล้วแต่ก็โดนจับโยงมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ซีเรียสเลยครับผมว่าทุกวันนี้มันทุกอย่างมันไปได้ดีอะครับผมก็ happy กับสิ่งที่ผมเป็นอยู่
อืม
งานก็ดีแล้วก็ ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเมทัลก็ดีอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
อืม
ก็ไม่ได้มองถึงย้อนกลับไปถึงเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อาจจะเป็นช่วงเวลาบังเอิญที่มัน
คงบังเอิญมากกว่าครับแล้วอาจจะแบบ
ไล่ๆกัน
เออ
สองคนอื่นที่เขา follow ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบคิดไปโยงกันไปใ
อืม
จริงๆ
ช่
พี่โดมกลัว
เขายังตามเราอยู่
ผมไม่ทราบเลยครับผมเองก็ไม่ได้ไปคลิกดู follow เหมือนกัน
พี่พี่โดมครับแบบว่ามีข่าวอย่างงี้ออกไปกลัวน้องเขาจะคิดมากไหมครับอย่างเมทัลอย่างเงี้ยจะคิดมากไหมว่าแบบเราโดนโยงอะไร
ใช่ครับ โอ้ผมว่าไม่หรอกครับไม่เลยครับทางน้องเองค่อนข้างจะแบบแฟร์ๆนะเพราะว่า
อืม เออ
แต่ว่าน้องก็เข้าใจในเรื่องของข่าวใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าอยู่ดีเป็นใครก็ไม่รู้แล้วแบบผมไม่เคยเล่าเขาอย่างเงี้ยผมว่าเขาน่าจะงงๆแต่อันนี้เขาก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาทุกผมทำอะไรทุกคนก็รับรู้อะครับว่าผมคบกับใครเคยคบกับใครผมว่ามันก็ปกติเลยครับ
เออ อืม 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 โอเคก็ได้ครับโอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว